สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่า PJ88 เหมือนเดิมเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยมาเล่นเกมอันเทพเจ้าขี่ข้านนะครับผมนาทุน 10,000 เนาะครับเนาะมาขอจาก spin ที่ bet 100เลยนะครับผมนะ จะ spin 5,000ครับผมลุย มาแรงลมอุณหภูมิความชื้นเนาะครับเนาะ <laughs> เกมแรงลมอุณหภูมิความชื้นมาใส่กันเลยนะครับผมนะกดค้างไว้แล้วปล่อยนะครับ step เดิมเนาะครับเนาะโอเคผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมนะคูณ12ต้องมาแล้วนะครับผม แรงลม32อุณหภูมิความชื้น34องศาฟาเรนไฮต์ครับเอ๋เกี่ยวครับผมไปกันต่อเลยครับผมขอสวยๆงามๆละกันนะครับผมนะ จังหวะนี้เบรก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 เอ๋เกี่ยวครับผมไปกันต่อครับผมคูณ16ยัดกันไปเลยนะครับผมนะ ถ้าแรงลมเราดีอย่างนี้มันม่อนเหลียครับพี่น้องเอ้ย <laughs> โอเคสวยไปกันต่อครับผมคูณ18ต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้ขอสวยๆงามๆขอหนักๆเน้นๆเบรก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 ครับเอ๋เกี่ยวครับผมอีกหนึ่งทีตันครับผมยัดไปเลยละกันนะครับผมนะ เบรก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 เอาเอ๋เกี่ยวครับผมมาขอตัวหมุนต่อเลยละกันนะครับแรงลม32อุณหภูมิ34จังหวะนี้ขอสวยๆงามๆ ไปครับผมเอาเขียวไม่เอาดำนะครับผมนะโอเคผ่านไปได้ด้วยดีครับผมมาหมุน12ต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้แรงลม32อุณหภูมิความชื้นองศาและฟาเรนไฮต์ได้นะครับผมนะเบรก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 เอาเอ๋เกี่ยวครับผมไปกันต่อเลยครับผมหมุน14ต้องมาเร็วนะครับ <laughs> จักเอียงเฮ้ยโอ้โหใจหักวาบนะครับเนาะมาอีกแท่นึงเหรียญเลยครับผมเอาหมุน16พอนะครับผมนะ อย่าบอกนะว่าแตกเอ้ยดอกนี้ครับเอ๋เกี่ยวครับผมมาเหรียญเลยครับพี่น้องเอ้ยงัดทางงัดกันไปเลยนะครับผมนะมา ก็สูตรหมุน16 20นะครับผมนะ16 20นะครับไม่ใช่16 16นะครับเนาะสวย 1,200 เด่นครับผม อีต่อครับเอ๋เกี่ยวครับผมสวยพี่สวย อีต่อเอ๋เกี่ยวครับผม โอ้ยบางเดียวคืนทุนครับเรียบร้อยครับผมเอาหวานเจี๊ยบนะครับเนาะ ว่ารางวัลระดับซูเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับผมนะ <laughs> คืนทุนแล้วครับผมที่เหลือกำไรเน้นๆไปเลยนะครับผมนะสวย ต่อเตียดเตียดไปนะครับสวย ต่อเตียดเตียดค่อยๆกระตอดตอดตอดไปนะครับผมนะซอยยิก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 นะครับผม <laughs> ซอยยิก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 นะครับเอา มากหลายกับคำว่าซอยยิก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 นะครับผมนะซอยยิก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  เอาเอ็มเกี่ยวครับผมสวยพี่สวยมีต่อปะโอเคมีต่อครับผมมีต่อปะ โอเคมีต่อครับผมสวยซอยยิกยิกไปครับเอ็มเกี่ยวครับผมบทซอยยิกยิกแล้วครับผมเอาเทียเลย เอ็มเกี่ยวครับผมไว้แตกมีต่อนะครับผมนะจังหวะนี้ก็เอ็มเกี่ยวอีกครับผม เอาแล้วเอาแล้วเอา รางวัลก้อนตัวนะครับเนาะระดับซูเปอร์นะครับหวานเจี๊ยบเลยเนาะครับเนาะเอา 22,000 ไปแล้วนะครับตอนนี้ไว้ รู้เรื่องครับผมรู้เรื่อง <laughs> เจอคูณ20รัวๆเข้าไปนะครับผมนะรู้เรื่องนะครับ สวย โอเค combo ต่อเนื่องครับผม Q1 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 ได้ไปต่อครับผมสวย โอเคสวยยิกยิกก็ได้เลี่ยงอยู่นะครับผมนะระดับซูเปอร์ไปอีกแล้วนะครับเนาะหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะ ก็ 33,000 ไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นยังไงอย่าจื้อ <laughs> ทีเด็ดครับทีเด็ดครับพี่น้องเอ้ยเกมเทพเจ้าขี่ข้านนะครับผมนะสั่งอย่างเดียวแหละนะครับสั่งมันเวลามันหมุนเข้าโบนัสนะครับผมนะเราต้องมาสุ่มเอาเหมือนเกมไวกิ้งไวกิ้งนะครับเหมือนกันเลยนะครับเนาะ ว่าหวดไวกิ้งก็ไม่ได้ไปเล่นจักเทียนะครับผมนะ ลืมไปเลยนะครับว่าเกี่ยวกับบอกสวย เย้ กบตัวละ 2,000 เนาะครับเนาะ <laughs> โอ้หนาสั้นโอ้เรียบร้อยครับผมหนาสั้นในสี่เนาะครับเนาะผมมีต่อเลยนะครับอะไรรางวัลระดับซูเปอร์อีกแล้วนะครับเนาะอุ้ยหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะตอนนี้ก็ 39,000 ไปแล้วนะครับเนาะไม่เดี๋ยวรู้เรื่องครับผม สวย ปลาประคอโอ้ โอเคเหล็ก2 spin ครับผม เอาดอกนี้ก็ได้อยู่นะครับผมนะซอยยิกยิกไปก่อนนะครับซอยยิกยิก <laughs> หรือว่าจะซอยแบบเงี้ยๆก็ได้นะครับผมนะได้คือกันนะครับเนาะเอา 41,000 ไปแล้วครับผมพี่น้องเอ้ยเหลืออีก2 spin นะครับเนาะ โอเคว่าไปหนึ่งครับผมเหลืออีก1 spin นะครับดอกสุดท้ายว่ายังไงเอาเต็มเกี่ยวครับผมสวยพี่สวย โอเค รางวัลก้อนตัวนะครับเนาะ หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะโอ้ยพี่น้องเอ้ยไม่เดี๋ยวแตก 40,000 นะครับผมนะเกือบเครื่องแสนเนาะครับเนาะหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะ เอาไงล่ะ เสาสันตัว <laughs> โอเคครับผมทุน 10,000 ก็แตกมา 4,800 เอ้ย 48,000 นะครับผมเป็น 4,800 เนาะครับเนาะเอาละนะครับผมนะเอาละนะครับถ้าฝืนต่อไปมันอาจจะแตกรัวๆก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะไปพี่น้องไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่านะครับแตกแล้วก็แยกย้ายกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเจอกันช่อง V1 ครับผมป้ายแยกย้ายครับผม